เราจะมาดูว่าวันนี้ไปจ่ายตลาดพี่จอยได้อะไรมาบ้าง อุ้ยเนื้อสวยจังเลยอะ
ไอ้ จีน
ทักทายเพื่อนๆหน่อยสิ
สวัสดีครับ
เนื้อพ่อสวยจังเลยอะดูไกลๆยังไง
โอ้ย ขมแมวพงก่อน
อ๋อเมื่อกี้ลืมขมแมวเหรอ ตาย เขายังห่วงรออยู่ด้วย
นี่เนื้อครับ ต้องลายเอาไว้
สวยจังเลยอะ
ลวก แกงก็อร่อยแล้วนะ
เดี๋ยวซื้อมะเขือมาด้วยแหละเอาไว้แกงเผ็ด
แกงเผ็ดเนื้อ
เนื้อนุ่มล่ะ
ลวกอร่อยเนื้อตัวนี้ เวลาหั่นใช้เราก็จะหั่นชิบชิบชิบแบบนี้ เก็บกัน
สวยมากเลยพี่จ่อยจะทำเนื้อแดดเดียวด้วยวันนี้
ตัวนี้เอาไว้แกง
พ่อไม่ใส่ถุงไอ้นั่นนะคะถุงก๊อบแก๊บอะ ชิ้นละถุงอะใส่รวมเลยเหรอ
นี่มาแล้วเหรอ
ซื้อมาแล้ว เก็บปลาทับทิมอยู่เมื่อกี้ จะบอกว่าฉันได้ปลาทับทิมมาตัวละโล ตัวใหญ่ๆซื้อปลาทับทิมมาให้อายตำปน
ถุงละ <laughs> ไหวไหมเนี่ย ปนปลาทับทิม
ดีไหม
ดีมาก
หนูฉลาดเนาะ
ของโคตรแพงตำปน
เดี๋ยวพ่อฉลาดนะเนี่ย
เก็บ เนื้อกัน
ไปละนี่ สวยจังเลยเนาะ อันนี้พี่จ่อยเขาจะทำเนื้อแดดเดียวเนี่ยวันนี้เขาเห็นแดด ชอบกินมากผู้ชายคนนี้
เห็ด
ซิ้นหลอด
ซิ้นหลอด ตัวนี้เนื้อที่เขาแต่งเราเอาไว้ให้เนื้อต้มเลย
ไหน
ต้ม มันจะเป็นพวกเอ็นแก้วพวกนี้นะ ที่เขาตัดออก ต้มเนื้อ เก็บแบบ อ่ะมาซิ้นหลอดกันทาน
พี่แต่ต้องรีบหมักแล้วก็รีบเอาไปตากเพราะว่าแดดกำลังสวย
วันนี้มีแดด
ใช่
เมื่อวานมีฝน
ทั้งวันฝนเพิ่งหยุดเนี่ยวันนี้ก็ยังตก
โอ้ยเกลือเกลือเกลือ
เหลือไหมเนี่ย
อย่าบอกนะว่าเกลือหมด
ปิ้ว โอ้น่าสงสาร
หมักน้ำปลาก็ได้วะ
พ่อก็ปั่นจักรยานไปซื้อสิ
มีอยู่มีอยู่
นาทีนี้อะไรก็ไม่สำคัญเท่าเกียร์ เกียร์นะครับ เกียร์ เกียร์
เกียร์แรกเกียร์ขาย
นี่ก็เค็มแล้วคุณ
ไม่พอก็น้ำปลา
เนื้อเขาใหม่แบบสวยมาก
โอ้ยเนาะเกลือเลย
นี่ก็พอแล้วคุณ
พอไหม
พอมันจะเค็ม
เอานัวๆจังหน่อยพอ ตอนเราจะทำเนื้อเค็มโอ้สวยมาก ใช้ถาดไปตากหน้าบ้าน คั่นๆเข้า
เนื้อแดดเดียวกับข้าวเหนียวร้อน
ซิ้นหลอดโอ้ยมือ
ๆเสร็จแล้วก็ขยำขยำ
ขยี้ขยี้ ให้เข้าเกลือ เนื้อเค็ม นัวพอไหม จริงก็ออกนัวนิดนึงอะ
กลัวมันติดถาดแล้วเหรอ
เวลากลับมันจะได้กลับง่าย
มันจะกลับไปไหนอ่ะ
กลับบ้าน
รับมุกหน่อย
เราเรียกว่า
5 บาท 10 บาทก็เอา
เขาเรียกว่ามองแรง
สงสัยพาดูคลิปพับพีมากเกินไป
ตาก เหยียดเหยียดออกครับ ฐานเราใหญ่อยู่ ปกติตาก แต่ละ2 โลเนาะ อีกนิดเดียวเอง
เอาแค่นี้แหละพอดี เดี๋ยวพุงจะขยายอีก
ใจห่อเข่าดิไปโรงเรียน
เดี๋ยวต้องทำห่อข้าวให้นักเรียนทุกวัน ทุกเช้า นักเรียนจะกินข้าวเช้าที่บ้านแล้วก็เอาห่อข้าวไปด้วย ไปโรงงาน
นี่ ใส่ห่อข้าว
มาค่ะ
มันก็จะประหยัดเวลาในการทำอาหาร ทอดจวดๆใส่ได้เลย
ประหยัดเวลาแต่ไม่ได้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะว่าสามีกินเยอะมาก กินเนื้อแดดเดียวนี่เพิ่นเจริญอาหาร ของมัก
ถอดซ้ำได้เบิดซ้ำนั่น
เคล็ดลับอย่าทอดหลาย
แก้มเบียร์
ทอดหลายเบิดหลาย เนื้อสวยมากเลย
เนื้อนี้มันจะถูกนะโล220มั้ง เขาเรียกเนื้ออะไรวะเนื้อสะโพกอะไรประมาณนั้นเป็นเนื้อแกงไม่ใช่เนื้อลาบ เอามาทำเนื้อแดดเดียวอร่อย
ว้าว
จะเป็นเส้นแบบนี้นะมันเป็นเส้นแบบเนื้อลาบ มันก็จะไม่เหนียวเท่าไหร่นะฮะ เรียบร้อยเดี๋ยวตาครับ เสร็จสัก ชั่วโมงหนึ่งเราก็จะปิ้มมัน ไปตากครับ ตากหน้าบ้านเรานี่แหละ
ไปหาทำเล
บันไดอยู่ไหนวะ บันไดอยู่ห้องเด็ก
พ่อจะตากหน้าบ้านหรือตรงไหน
ตากหน้าบ้าน
เนี่ยเอาวางไว้ก่อนก็ได้ไปเอาบันไดมา
มันเหมือนเป็นร่มไม้วะตรงนั้นร่มเปล่าวะ
ฝนตก ดูดิทำสะอาดบ้านเสร็จแล้วฝนตก เต็มเลยจ้า ที่เสาวลักษณ์ทำงานบ้านไว้เรียบร้อยแล้ว ฝนก็ตก แล้วสภาพก็เลยเป็นอย่างที่เห็น มาละบันไดมาละ ทำเลประจำของพี่จอย
ไอ้กิ่งนี่มันก็จะโหมมาใส่ ดอกออกอะไร
เนี่ยแล้วหนูก็ต้องมากวาดไง เต็มเลย ทั้งนอกบ้านทั้งในบ้าน <laughs> งานเข้าอีกแล้ว มุมนี้โอเค มุมนี้สะอาดอยู่ บางทีพี่จ๋อยก็จะตากตรงหลังห้องเล็กเนี่ยแหละ ตรงนี้ตากไม่ได้เหรอพ่อ
ได้อยู่นะ
ดูแดดมันแรงกว่า
เอาละ
เนี่ย จ๋ารู้สึก
เออมาต่างนี้
พ่อลองดูดิ รู้สึกเองเปล่า แต่จ๋าว่าแดดตรงนี้มันแรงกว่านะ
แต่ตรงเนี้ย
เขาบอกว่า ตรงห้องเล็กแดดมันจะหมดเร็วกว่า จะมาตากตรงนี้อ่ะ กันสาดบ้านมีไว้ตากเนื้อแห้ง เป็นปกติมาก พ่อวางดีๆนะระวังกระรอกมาทำของพ่อร่วง
ยาวเกินไปละ
ทำงานบ้านไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็มีงานใหม่เข้ามา
โอ้โหขึ้น โอเค ไปแล้ว นะครับมันพลิกมา
บ๊ายบาย ไอ้ผู้ชายกับดอกไม้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่มันแห้งแล้ว พ่อไปเสียบไว้แจกันว่างนั่นน่ะ ไม่ใช่แจกันหรอกกระถาง เต็มเลยดิ ดู
เออมีเห็ดขึ้นเกิดตรงนี้
นี่พ่อมาดูนี่
เยียบเลย
เก็บเห็ดหน่อย เอาไปแกงสวย เบาแน่ลูกคอยสิหัก นี่ไงเห็นเห็ดไหมเนี่ย
นี่อะไรวะเนี่ย
นู่นพลาสติกมันกรอบ
เห็ดไตเบื่อ
เก็บเห็ดไปแกง ไม่ได้ดีนะเห็ดเกิดแถวบ้านเนี่ยเชื้อราเลยนะ ไม่ใช่สิ่งดีอ้าว คุณ โอ้คุณก็จัดลูกฉันดีๆหน่อย ลูกฉันจะสวย ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเนื้อมันแห้งแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อบ๊ายบาย ดูที่ดอกทองอุไรเต็มไปหมดจะได้มาเก็บออกให้เนี่ย ไปไปเก็บซิ้นหลอด
น่าจะได้ละ
พี่จอยจะไปเก็บซิ้นหลอดแล้ว
โอ้โหนกมันทะเลาะกัน
นกทะเลาะกัน นี่แหละเป็นปกติเลย อย่าตกใจแค่เขาทะเลาะกัน
แดดเดียวน่าจะพอแล้วมั้ง เออ ไอ้นี่สวยเนาะ ไอ้กวักดำ
เอ้า
นึกว่าจะตาย ดูมืดตึ๊บมาฝนอะ
ลมก็มาแล้วอีกสักพักฝนจะมา
เป็นเนื้อแดดเดียวละพอละ
เอามาดูซิ
นี่ผลงานของเรา ใส่ห่อเขา
ใส่ข้าวนักเรียน
เนื้อแดดเดียว พี่จะเอาอีกสักหน่อยวะ
อีกสักหน่อยก็ได้เดี๋ยวค่อยเก็บแดดกำลังมา
จริงมันก็พอได้แล้วล่ะแต่ว่ามันก็ยังบางส่วนก็ยัง
อีกสักหน่อยก็ได้พ่อ
เปียกอยู่เนาะ สักหน่อยเนาะ
ใช่
จะได้เก็บ
อย่างมากแล้วก็แค่วิ่งแข่งฝนกลัวอะไรพ่อ มีอะไรต้องกลัว
นี่ เห็นปะพอเราใส่น้ำมันมันจะไม่ติดเลยนะ
มันจะลอกง่ายใช่ไหม
เออไม่งั้นติดนะเนี่ย ซิ้นหลอด
เมนูโปรดของพี่จอยนะคะ
แล้วซาวี่ไม่โปรดเหรอ
โปรดมาก ทอดเยอะไม่ได้ เพราะว่ากินไม่หยุด
เอ้ยคิดถึงร้านไอเนื้อแดดเดียวตรงอ่อนนู่นนะร้านนั้นทำอร่อยดี ร้านมุสลิมอร่อย
เขาทำยังไงเนาะ ไม่เหนียวเลยอะ เขาหมักดีเขาหมักดี
ซื้อมาทีละโลก็หมด2 โลก็หมด
ไปละพี่จอยไปไต่อีกรอบ
อีกสักนิดนึง
<laughs> เห็นดอกไม้ร่วงแล้ว
ดูสภาพฝนเราอาจจะต้อง ในมาปีนอย่างรวดเร็วอีก
กันสาดบ้านแล้วก็มีตากสิ้นมีไว้ตากซิ้นหลอด แมนบอ
มี มากุ้ง
โอ้ย พี่จอยทำไม เป็นอย่างบักฮุงเจ้ามันขึ้นมาบ่ใหญ่ จะมาทำกับข้าวที่เราตากเนื้อแห้งไว้เนาะตอนกลางวัน พ่อจะมาทอดเนื้อแห้งใช่ไหมซิ้นหลอด
ทอดซิ้นหลอดครับ
ดีดมากเลยจะได้กินซิ้นหลอดนี่ดีดดีด นี่เดี๋ยวจะกลับกล้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้พี่จอยจะเริ่มทำแล้ว ไหนได้เยอะแค่ไหน
เนื้อประมาณโลนึงเหลือแค่นี้
ถามว่าจะกินกี่ครั้ง
แค่นี้พอแล้วนะหนึ่งครั้ง
นี่หนึ่งครั้ง
ประมาณ
โอเค
150 กรัม เหลือแค่นี้ ไว้ใส่ห่อข้าวมื้ออื่น ครับ
เอาข้าวนักเรียน
ซิ้นหลอดเก็บในตู้เย็นครับ
ไหนๆเขาเก็บยังไงเขาเก็บยังไงเวลาเก็บ
เก็บใต้ต้องให้ช่องฟิต เก็บนี้
เก็บใต้ช่องฟรีซโอเค
เรียบร้อย มาทอดครับ
ตามไป
ทอดซิ้นหลอด
ตามผู้ชายไป
แสงพอเปล่าไม่รู้
แสงอาจจะไม่พอเป็นช่วงกลางคืนก็ น่าจะพอดูได้เนาะ
ตากตอนบ่ายกินตอนค่ำ จริงมันเลยแดดเดียวนิดนึงนะมันจะเป็น เนื้อแห้ง เป็นซิ้นหลอดแล้ว
เจอทั้งแดดเจอทั้งลม ได้แล้ว พี่จ่อยจะเป็นโรคไม่ชินกับเตาแก๊ส
ก่อนมันจะออก
150 กรัม ทอดนี่เราใช้ไฟอ่อนพอนะคะ อันนี้ที่พี่จ่อยเปิดไว้ยังแรงอยู่เดี๋ยวจะเบาไฟลง เพราะว่าเนื้อมันแห้งแล้วมันจะไหม้เร็ว เราจะทอดใจเย็นนิดนึง โอเค ไฟก็ประมาณนี้ ไฟเบาๆนะคะ
เนื้อมันเป็นเนื้อ เขินเนื้ออย่างวะ เนื้อไอ้ตรง ส่วงมันนะภาษากลางเอินอย่างวะ เนี่ยตรงเนี้ย
เอวไหนเอวไหนเอว
ไม่ใช่เอวมันเขาเรียกอะไรวะ
บั้นท้าย
ช่วง
ช่วงพอเถอะ <laughs> อย่าพยายามเลย
เนื้อช่วง
เนื้อสะโพก
ใช่อะ สะโพกคือตรงนี้สะโพกคือตรงนี้
แม่ อ่ะโอเคโอเคเนื้อช่วง
เนื้อตรงข้างท้องมันเขาเรียกอะไรวะ
ยิ่งพูดยิ่งงงเนาะ
มันจะเนื้อทำเนื้อแดดเดียวอร่อยดี จะไม่เหนียว แล้วก็ไม่แพง บ้านเฮาเอิ้นเนื้อแกง
เนื้อนี่ แบ่งไว้แกงเผ็ดด้วยนะเดี๋ยวมีมะเขือมาจะแกงเผ็ด
ก็มีเนื้อนั่นไงเนื้อ
เหลือไหม
น่องลายอ่ะเออตอนนั้นแกงอร่อย
ดีเลย
แล้วก็มีเนื้ออีกตัวหนึ่ง
แกงเผ็ดใส่มะเขือเปราะ
ไว้ทำต้ม เนี่ยสักวันทำต้ม
EP หน้าเราทำต้มก็ดีนะ
เอ็นแก้ว
ยังไม่เคยทำต้มเลยอะ
เออ เอ็นแก้วเน้นๆเลยอ่ะ
ใช้ที่คีบดิพ่อ
เออ แตกเสตาคอยได้ละฮะเนี่ย
น้ำมันกำลังร้อนละ
เออซื้อพรมกันน้ำมันกระเด็นมาแบบนี้ก็โอเคนะ ตรงพื้นนะครับ
มันจะได้ไม่ลื่นไงมันจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุ ถ้าน้ำมันกระเด็นลงพื้นเราจะลื่น
อ่ะแล้วเท่าไหร่วะ80 บาท
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
100 กว่าบาทเปล่า
ถึง100เหรอ
180นะใช่
เฮ้ยไม่ถึง
เหรอ
ถ้า180พี่ไม่ซื้อ
เฮ้ยแต่หนูดูราคามันน่าจะ100 กว่านะ
เหรอ
อืมพ่อจำผิดหรือเปล่า
อ๋อหรือว่าไฟว่า80
น่าจะ180พรมตัวเนี้ย เนี่ยเราทำเนื้อแห้งเราจะมาเถียงกันเรื่องพรมทำไมเนี่ย เออเนาะสองคนนี้
เปล่าก็บอกว่ามันโอเคเวลาเรายืนแล้วมันโอเคมันรู้สึกมั่นคง ไม่เหมือนแต่ก่อนที่เรายืนแล้วรู้สึกมันจะลื่นล้มมาตรงเนี้ย
อ่ะ อ่ะเขาปลื้มเขาปลื้ม
รีวิวรู้จักไหมรีวิวเพื่อเป็นประโยชน์แก่
คนทำครัว
สาธารณะ แต่ก่อนเอาผ้ามาวางแล้วมันเหมือนจะลื่นตลอด
อืม
เนี่ยใช้แบบนี้โอเครู้สึกมั่นคงกว่า
ชีวิตมั่นคงกว่าใช่ไหม
อืมรู้สึกรากฐานมั่นคง
ตัวคุณนี่ก็มั่นคงได้แล้วนะ
<laughs> นั่นไง
พูดไม่ถูก
หล่นต่อหน้าเลย
แหม แย่สามีนิดเดียวเล่นของเลยเหรอ
ปืน ปืนหล่นต่อหน้าเลย โอ้
โอ้ของเขาแรงเว้ย
ของเขาแรงจริงเลย ยืนทอดไปก็เหนื่อยไปเนี่ยเพราะต้องเขมวตลอด
แทนที่จะได้กินทอดเนื้อแดดเดียว
เดี๋ยวเป็นลมก่อน
เออจะได้ส่งผัวเข้าโรงพยาบาล
นี่ดูที่หน่อย
เป็นลมเพราะเขมวพุง เอ้ยจะได้แล้วพ่อ พ่ออย่าทอดให้มันแห้งมากนะ
เออโอเคประมาณนี้พอเนาะ
มันจะแข็ง พอพอ
ปิดแก๊สครับ โอเคไม่ต้องเอามาใกล้มาก <laughs> เดี๋ยวไฟไหม้กล้อง
อ่ะหนูไม่กล้าแซวอีกแล้ว
ของเขาแรงนะจ๊ะ
เออของเขาแรง
ซิ้นหลอด นี่มาดูใกล้ๆเนี่ย
เดี๋ยวให้พ่อตักให้เสร็จก่อน
ได้บรรยากาศเนื้อมัน
กลัวความกลัวน้ำมัน
ไปกินกับข้าวเหนียวครับ
อืม
เจ้าปลาแดก แจ่วหน่อยเฮาอีกคือเก่า
ดูเหมือนเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายนะ แต่จริงๆไม่ง่ายนะ
เพราะว่า
กว่าจะทำกว่าจะได้กิน
มันทำเองทุกขั้นตอนไง ตั้งแต่หั่นเนื้อแล้ว โอเคสวย
เมนูนี้มีที่มาเช่นตั้งแต่สมัย รุ่นพ่อรุ่นแม่เนาะมันเป็นการถนอมอาหารให้กินได้นานใช่ไหมพ่อ
ใช่แล้วครับ
พวกอาหารที่หามาได้ของสด
ใส่ไฟหน่อย
ก็จะหมักเกลือให้เค็มนิดนึงเพื่อที่จะให้รักษาได้นานแล้วก็ตากแห้งค่ะ
เห็นบอในหนังหนังวันเสาร์อาทิตย์นะหนังนิทานนะ
ใช่ไหม
ปิ้งซิ้นหลอด
มันเป็นการถนอมอาหารแหละจริงแต่ว่าอันเนี้ยมันอร่อยพี่จ่อยเขาก็ชอบกิน
ไป ไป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  หิวละ
อ่ะไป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 
ชิมก่อน
ชิมแล้วหันมาให้ดูสิอร่อยไหมฝีมือตัวเองอ่ะ
พอได้อยู่ ยังไม่เด็ดเท่าไหร่ตัวเกลือหมด มากินข้าวเหรอ
ไปกินข้าวกันค่ะ
แล้วก็ทำตั้งแต่เช้าจนเนี่ย
ครึ่งวัน
3 ทุ่มครึ่ง <laughs> ถึงจะได้กิน <laughs> งานยากจริงแต่ละงานเนี่ย
เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าเนาะคลิปนี้ก็ไม่ยาวเท่าไหร่
ครับ สั้นๆทำซิ้นหลอด
ใช่
ไปแล้วสวัสดีครับไปแล้ว บ๊าย แถม แจ่วหน่อย เห็ดดูแจ่วหน่อย พริกป่นน้ำปลาแล้วก็ ผงชูรส เรียกว่า
ง่ายมาก
แจ่วน้อย โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแจ๋วกับจ่อยนะครับ ก็จะมีความรู้เล็กๆน้อยๆน้อยจริงๆ
น้อยเท่าถ้วยแจ่วว่ะ
ไปกินข้าวดีกว่า เดี๋ยวมาเจอกัน EP หน้าโอ้ข้าวเหลือบอกว่าเนี่ย กับข้าวเหลืองแต่บ่ายเริ่มหิวแล้วเหลืออยู่ไป
กินแค่นั้นแหละจะได้ผอม
ไป
โอเคไป
ไก่ ไปแล้วครับ
สวัสดีนะคะเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ